สวัสดีนะทุกท่านและผู้ที่มีใจรักในการยิงปลาและยิงบกครับผม สวัสดียามสายๆครับผม วันนี้ผมก็พามาบุก ยิงปลาแรด กันที่แม่น้ำอีกเหมือนเดิมครับผมหมายนี้เป็นหมายใหม่ครับ ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาครับผม หมายนี้น้ำไหลลงแม่น้ำเจ้าพระยาครับผมน้ำค่อนข้างใสครับ วันนี้ก็มาสายแล้วครับผมมาทำห้างเพิ่งเสร็จครับ ขึ้นมาอยู่เนี่ยครับ ห้างทำใหม่ๆเลยครับผม และหมายนี้เป็นหมายใหม่ด้วยครับ มันมีลุ้นตรงที่ว่าหมายใหม่จะมีตัวหรือเปล่าครับนะ จะมีตัวหรือไม่มีตัว แต่ที่ขาดไม่ได้คือหัวอาหารครับ วันนี้เราเตรียมหัวอาหารมาด้วยสำหรับการ ซุ่มยิงปลาแรดปลาชะโดนะครับผม ปลาชะโดมันเข้ามาอยู่แล้วครับ ไม่ต้องห่วงแต่ปลาแรดนี่แหละ การที่เรามาเปิดหมายแล้วไม่รู้ว่าที่นี่มีปลาแรดหรือเปล่า เรานำหัวอาหารมาด้วยครับ ถ้ามีปลาแรดอย่างน้อยก็ต้องมีปลาเล็ก อย่างน้อยต้องมีลูกมันครับ ถ้ามีลูกมานี่ เป็นสัญญาณที่ดีครับสำหรับตัวเราเองด้วยนะ ที่เรามาอ่อยปลาแรดเนี่ย ถ้ามีตัวเล็กเข้ามานี่ ตัวใหญ่มันก็อาจจะมีครับ ถ้ามันล่องผ่าน มาจุดที่เราอ่อยเนี่ย มันก็จะแวะเข้ามาครับ เดายากครับของไอ้น้ำ และจุดที่เรามาด้วย เราไม่รู้ว่าจุดนี้ปลาแรดเป็นชุมหรือเปล่า เพราะว่าด้านล่างอ่ะมีทั้งคนดำคนยิงบก คนเฝ้ากันเยอะครับ อันนี้ผมที่ผมมานี่คือว่า มาจุดบนๆเลย จุดที่บน ผมก็มาทำห้างเปิดหมายใหม่เลย เปิดจุดใหม่ด้วย จุดที่ผมมายิงเนี่ย เดี๋ยวไปดูห้างครับ นี่นะ นี่ผมห้าง ทำแบบง่ายๆครับ มีไม้พาดขึ้นมา ห้างสำหรับแล้วก็หมายของเราที่เราจะยิงนะครับ วิธีการเลือกหมายยังไงให้มีตัว และการอ่อยเหยื่อยังไงให้เหยื่ออยู่นะครับผม เห็นครับผมด้านหน้าผมเนี่ยจะเป็นคลองนะครับผมเป็นคลองใหญ่ ไหลลงแม่น้ำผมแนะนำให้เลือกเป็นจุดอับนะผม จุดอับก็คือว่าจุดน้ำนิ่งๆหน่อยครับ น้ำไหลแบบช้าๆ เห็นด้านขวาผมไหมเป็นป่าด้านซ้ายก็เป็นป่าครับผม และกกไม้ด้านหน้าก็มีครับเห็นไหมจุดเนี้ยจะเป็นจุดที่ชะโดชอบ มาจิบน้ำนะ แล้วก็จุดตรงวงผมเนี่ยเราเวลาเราอ่อยอาหารหรือโปรยอาหารไปเนี่ยอาหารจะไม่ไหลไปไหนครับ ปลามันจะเก็บวนกินอยู่ตามเนี้ย แล้วเวลาปลาเข้ามาเราเห็นง่ายด้วยครับผม มันจะเข้ามาจะตีวงเข้ามาเลยครับตีวงเข้ามาวนครับ มันไม่ส่วนมากปลาแรดนี่จะไม่ค่อยขี้ระแวงเหมือนปลาชะโดครับ ปลาชะโดนี่เราจะอยู่สูงกว่ามันไว้ยิ่งดีครับผม จุดที่ผมอยู่เนี่ยปลาชะโดนี่เห็นแน่นอน แต่ว่าปลาแรดเนี่ยส่วนมากไม่ค่อยระแวงครับ ถ้ามีอาหารโปรยไปเนี่ยเดี๋ยวสักพักนึงมันปีเข้ามาเลยครับผม ปีมาแล้ววนไปวนมารับรองได้ยิงแน่ครับผม ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุย ยิงปลาแรดกันเลยครับผม ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับนะ ตามชมมาด้วยกันครับ ลุยครับ เริ่มแรกก็ เริ่มหว่านหัวอาหารลงไปเลยครับ หว่านไปหว่านไปไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวปลาแรดมันจะวนเข้าไปเองครับ มันจะมาเป็นฝูงครับผมชักกันมาเป็นฝูงเลย ปลาแรดแม่น้ำ หมายนี้ผมยังไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับ แต่ว่าด้านล่างมีตัวนะครับผมเพราะ นู่นครับมาตัวแล้วครับข้างกกไม้เห็นไหมครับนั่นนะปลาแรดครับ ด้านล่างคนมันซุ่มเยอะครับผมมีทั้งนักดำทั้งนักยิงบกครับผม ไม่รู้ว่าปลามันจะรอดมาถึงผมหรือเปล่านะครับนะ ถ้ามันไม่โหม่แถวนู้นมันก็อาจจะรอดมาถึงจุดที่ผมซุ่มอยู่ครับ นะครับมีถวายขึ้นด้วยครับ เป็นสัญญาณที่ดีแล้วครับ ตอนนี้มีสัญญาณที่ดีแล้ว พอตอนนี้มีปลาแรดน้อยขึ้นให้เห็นครับผม มีปลาแรดน้อยขึ้นให้เห็นครับ คือว่าจุดแถวๆที่เราอยู่เนี่ยอาจจะมีตัวใหญ่ครับ ต้องลุ้นครับ ต้องลุ้นดูครับ มีเล็กแล้วต้องมีใหญ่แน่ครับ ตามลุ้นครับผม มาแล้วมาแล้ว ตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่มาแล้ว ตัวใหญ่มาแล้ว ตัวใหญ่มาแล้วครับตัวใหญ่มาแล้ว ไปไหนไม่รู้ ใหญ่ด้วยนะใหญ่ด้วย ตัวใหญ่ตัวใหญ่ มาไซโลครับ ขึ้นมาก็เจอเลยไซโล ที่วนมาอยู่นะครับไปไหนเลย ไซโลด้วย มาแล้ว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  ไซใหญ่ครับไซใหญ่ ไซใหญ่ครับ ไซใหญ่ไซใหญ่ โดนครับโดนโดนโดน โดนโดน โดนนะครับ โอ้โห ไซโลครับตัวนี้ นี่ไซโลครับนะ ติดไหนนะ ฮะ ติดหลังครับ ติดหลังไม่เยอะเท่าไหร่ครับ หากระบอกซ้ำก่อน แต่น่าจะโลได้ครับ นี่ครับปลาลอยอยู่เห็นไหมครับ แต่มันโลนึง หาปลาก่อนครับ กว่าจะขึ้นได้ตอนนี้ไซส์กิโลไซส์1 โลกว่าครับ ดูแผลเถอะ ตอนนี้ก็แผลมาโชกโชนเหมือนกันนะ รอยโดนมาเยอะครับ ดูนะตัวนี้น่าจะโดนมาเยอะเนี่ย ตอนนี้น่าจะโดนขาดมานะครับ ตัวไม่ใหญ่ครับผมเมื่อกี้ผมก็ยิงขาดไปทิ้งนะ นี่ครับ ไซส์มา1 กิโลครับ โอ้โหตอนนี้ โดนมาเยอะเหมือนกัน โดนรอยโดนยิงมาครับ ไซส์มันโลนึงครับผมไปชมแต้มต่อไปครับนะ แดดใหญ่เข้า แดดใหญ่เข้าครับ โดนนะ โดนนะครับ ต้นตัวใหญ่ครับ ไซส์มันน่า2 โลกว่า 2 โลกว่าได้ครับตัวนี้ นี่ครับไซส์2 กิโลกว่าครับผม ปลาแรดครับผม หลังจากอ่อยไม่นาน มาแล้วผมไซส์2 กิโลกว่า นี่นะ ยังใหญ่ครับ ยังใหญ่ หมายใหม่ครับเปิดหมายมาแบบนี้เลย โอ้โหเมื่อกี้มา3ตัวคู่เลยครับ แต่เลือกเอาตัวใหญ่ไว้ก่อนครับผม ให้ดูตัวนะครับ นี่นะ ไซส์3 กิโลกว่าครับเอ้ยไซส์2 กิโลกว่าครับผม นี่ เดี๋ยวชมแต้มต่อไปครับผมตอนนี้เมื่อกี้มา3ตัวคู่เลยครับ ผมเลือกเอาตัวใหญ่ไว้ก่อนนะครับผม เลือกยิงตัวใหญ่ครับเดี๋ยวไปชมแต้มต่อไปครับผม หมาน จะไม่ใหญ่จะไม่ใหญ่ จะไม่ใหญ่ โดนครับ โดนจะไม่ใหญ่โดน จะไม่ใหญ่ครับโดนจะไม่ใหญ่ โดนจะไม่ใหญ่โดนจะไม่ใหญ่ครับ โอ้เป็นไง ไงป่าล่าไปดิป่าล่าไปดิ ป่าลาบไหมนะ ป่าลาบไปเลยครับ ตัวนี้น่าจะมี 4-5 โลครับตัวนี้ แต่ไม่ใหญ่ครับ โอ้โห ใหญ่มาก ดูตัว ดูตัวทุกคน มาแล้ว มาแล้วนะ เม็ดใหญ่ โคตรใหญ่ครับตัวนี้ ดูครับ อย่างน้อยต้องมี 4 โลครับตัวนี้ จระเม็ดใหญ่ เนี่ย ไม้น้ำดำปีเลยครับผม จะเป็นใหญ่นะอยู่มัน 3 ถึง 4 โลครับผมตัวนี้ โอ้โหหางดำเมี่ยมเลยครับนะ ก่อนจะกลับบ้านครับผม จัดไม่ตวงจระเม็ดใหญ่ 3 ถึง 4 โลได้ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นจระเม็ดใหญ่ครับ ก่อนจะกลับบ้านครับ อยู่ประมาณสัก 3 ถึง 4 กิโลครับตัวนี้ จระเม็ดแม่น้ำครับผม ตัวที่สองที่ยิงกันมานะครับตัวนี้ดำปีเลยครับจระเม็ดแม่น้ำ ใหญ่จริงครับนะ เห็นไหมครับใหญ่จริงครับ จระเม็ดแม่น้ำ ก็ วันนี้ก็ประสบความสำเร็จครับผมกับการเปิดหมายใหม่ ประมาณครึ่งวันกว่าๆครับ ยิงปลาแรดประมาณ3ตัวครับผม มีปลาแรดใหญ่2 กิโล1ตัวแล้วก็ปลาแรด1 โลตัวหนึ่งแล้วก็ประมาณครึ่งโลตัวหนึ่งครับผม เดี๋ยวไปชมในคลิปครับ ชมในคลิปจบแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม ไปแล้วครับฝากนะ เป็นกำลังใจให้ช่องสายล่าเลยครับผม สุดยอดครับนะ ก็ได้เวลากลับแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะมาสรุปผลงานให้ชมนะครับว่าวันนี้ได้กี่แต้ม นี้ได้4แต้มครับอีกแต้มอยู่ที่รถนะครับผม นี่ประมาณ4โลได้ครับ4โล2โล โลกว่าครับ ผลงานวันนี้เป็นที่น่าพอใจครับกับการเปิดหมายใหม่ของ ผมนะครับหมายใหม่เลยครับผม เปิดซิงวันนี้ประเดิมได้สวยครับ4แต้มสวยๆครับวันนี้ กับหมายใหม่ของเรานี่ครับผม ไปครับได้เวลากลับบ้านนะครับผม4 โมงเย็นแล้ว อยู่ยาวเลยครับวันนี้ปลาไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับตัวนี้ก็จุยอะ นี่ซ้ำเยอะจัดครับผมนี่ มีแต่บาดแผล ไปครับนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องสายล่าด้วยครับผม น้าฟิล์มขอสวัสดีครับไปแล้วครับนะ